สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอสตราดามุสเมืองไทย ได้นายกนักธุรกิจ เจอโรคใหม่ ร้ายกว่าโควิด ออกมาผ่าดวงเมืองไทยทีไรนั้นก็สร้างความสะเทือนเลือนลั่นทุกที เพราะนอกจากจะถนัดการพยากรณ์อนาคตจนได้ฉายา นอสตราดามุสเมืองไทยแล้ว โหรโสรัจจะนวลอยู่ยังขึ้นชื่อว่าเป็นนักทำนายเรื่องร้ายที่แม่นเหลือเชื่ออย่างน่าขนลุก ก่อนหน้านี้โหรดังได้ทำนายดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือไฟ ไว้สุดสะพรึงว่าโควิดจะระบาดหนัก ค้นพบการรักษาแต่ไม่ทันท่วงที ภาวะเศรษฐกิจคนจนยิ่งจนลง โอกาสฟื้นตัวแทบไม่เห็น พร้อมแนะนำให้จับตาสถานการณ์โลก แถบรัสเซียและสหรัฐอเมริกา จะเป็นสงครามใช้อาวุธที่มีอยู่ข่มขู่กันตลอดเวลา ทำให้หลายๆประเทศแย่ไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งล่าสุดนอสตราดามุสเมืองไทย ได้พูดคุยผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์ก ผ่าดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นที่แรก เตือนอย่าประมาทโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่กำลังคืบคลาน โดยจะติดต่อจากคนสู่คนเสียชีวิตเร็วสุดหนึ่งวัน สำหรับดวงเมืองปีเถาะ ดาวย้ายหลายดวงส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ การเมืองยุ่งเหยิงวุ่นวาย มีโอกาสได้นายกคนใหม่เป็นนักธุรกิจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหม น่าจะมีตามดวงนะครับ อาจจะเกิดจากการเลือกตั้ง หรืออาจจะมีกลไกอื่นๆ ที่ทำให้เรานั้นมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็เป็นได้ ถ้ามีนั้นก็จะเป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ไม่น่าจะเป็นนักการเมืองมาก่อน ผมน่ะเคยทำนายไว้ ปีที่ผ่านมาว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยจะเป็นนักธุรกิจ ก็ยังยืนยันว่ามีความเป็นไปได้ และหากได้ขึ้นมาเป็นนายกจะดำรงตำแหน่งเกินหนึ่งปี เตือนระวังข่าวช็อก อาจารย์พรหมยานเปิดคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการสารพันมูสัปดาห์นี้ ยังอยู่ต่อกับบ๊วยเชษฐวุฒิ ผู้ดำเนินรายการและอาจารย์พรหมยาน รัตนยานพิโมก หมอดูชื่อดังที่เคยทำนายในเรื่องของการเกิดโควิด สิบเก้า จนเป็นที่รู้จักที่มาเล่าถึงความศรัทธา ความเชื่อที่มีต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยได้ผ่านบททดสอบต่างๆ จนมีวันนี้ และวันที่ใช้ชื่อเรียกตัวเองว่าอาจารย์พรหมยาน และยังได้เล่าเคสของลูกศิษย์ ที่เป็นเรื่องราวอัศจรรย์ที่ทำให้อาจารย์พรหมยานถึงกับประทับใจ ซึ่งข่าวดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่เมื่อ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ยังได้ทำนายดวงเมืองประเทศไทย โดยใช้ศาสตร์ของไพ่พรหมยาน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หกห้า ถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกหก เตือนระวังข่าวช็อก ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง และการสูญเสียครั้งใหญ่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถติดตามรับชมได้ที่รายการสารพันมู ในช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ย้อนคำทำนายหมอดูอีทีกับการเมืองไทย ถ้าจะเอาชื่อเสียงในวงกว้าง น่าจะนับพร้อมๆกับบทบาทของอดีตนายกชื่อทักษิณก็คงไม่ผิด เพราะก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งของหมอดูอีที แถมยังต้องมาเจอกับคำทำนายที่ทำเอาขนลุก การจากไปของสวยสวยวิน หรือ เอทิ ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อของหมอดูอีที ช่วง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา นอกเหนือจากความเศร้าสลดของครอบครัวแล้ว คนไทยทั่วไปยังอดใจหายไม่ได้ เพราะหมอดูชาวเมียนมาวัย ห้าสิบแปด ปีผู้นี้ ต้องบอกว่าเธอมีความพิเศษอะไรบางอย่าง ที่คนไทยเกือบทุกคนจะต้องเงี่ยหูฟังข่าว และบรรดาคนเด่นคนดังในบ้านเราก็ยังต้องเดินทางไปให้เธอทำนายอยู่ด้วยบ่อยๆหลายคน ส่วนในเรื่องของความสามารถด้านการทำนายทายทักที่แม่นยำในเรื่องของการเมืองหรือนักการเมืองไทย ดูจะเป็นเรื่องราวที่คนไทยให้ความสำคัญเป็นอันมาก ถ้าจะดูกันที่ชื่อเสียงของหมอดูอีทีในบ้านของเรา เอาในวงแคบว่ากันว่าหมอดูรายนี้ทำนายให้กับนักการเมืองไทยมาตั้งแต่ยุครสช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ถ้าจะเอาชื่อเสียงในวงกว้าง น่าจะนับพร้อมๆกับบทบาทของอดีตนายกชื่อทักษิณก็คงไม่ผิด เพราะเขาก็ถือเป็นลูกค้าคนหนึ่งของหมอดูอีที แถมยังต้องมาเจอคำทำนายที่ทำเอาคนไทยขนลุกไปตามๆกัน ดูกันที่คำทำนายของคุณทักษิณคนนี้ว่ากันว่าไปหาหมอดูอีทีทั้งขาขึ้นขาลงเลยทีเดียว คือตั้งแต่ก่อนจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่ก่อนลงจากเก้าอี้จากการทำรัฐประหารก็ยังวนเวียนเข้าไปอีก แถมยังลือกันว่าคุณหญิงพจมานเคยส่งคนไปรับหมอดูอีทีจากพม่ามายังบ้านจันทร์ส่องหล้า เพื่อให้ช่วยทำนายดวงชะตากันมาแล้ว และยังเคยให้หมอดูอีทีช่วยจัดโผครม.อีกด้วย อย่างก่อนจะมีการเลือกตั้งในปี สองห้าสี่สี่ หมอดูอีทีก็เคยทำนายว่าทักษิณจะตั้งพรรคใหม่สำเร็จจะชนะและ เป็นใหญ่ในแผ่นดินแต่ฟ้าไม่ปราณีต้องจรลีไปต่างถิ่นต่างแดน ซึ่งก็ตรงกับที่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หมอดูอีทียังได้ทำหน้าที่แก้เคล็ดเสริมดวงให้กับคุณทักษิณอีกด้วยโดยช่วงสิงหาคมปีนั้นสื่อหลายสำนักลงข่าวว่าพอหมอดูอีทีทำนายดวงชะตาเสี่ยแม้วไว้ว่าถึงขั้นชะตาขาด และ แนะให้แก้เคล็ดเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ ว่าแล้วเจ้าตัวเลยต้องเดินวนรอบเจดีย์ชเวดากองซ้ายสามรอบขวาสามรอบและต่อด้วยพิธีสะเดาะเคราะห์ชุดใหญ่ในถิ่นที่ธุรกันดาร ที่น่าขนลุกคือหมอดูเขียนไว้ว่าให้ระวังช่วงเดือนกันยาสองห้าสี่เก้า ส่องคำทำนายภิกษุณีปาย หลังเคยเตือนภัยระวังน้ำท่วมระวังน้ำมาแบบไม่รู้ตัว ชาวเน็ตแห่ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หลังก่อนหน้านี้เคยออกโรงเตือนครึ่งปีหลังให้ระวังน้ำท่วมระวังน้ำมาแบบไม่รู้ตัว กลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งสำหรับคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปาย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ภิกษุณีปายได้เตือนว่าปลายปีนี้ให้ระวังน้ำ ซึ่งตรงกับสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้ รวมไปถึงความเป็นไปได้ว่าจะเกิดน้ำท่วมเนื่องจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นโนรูอีกด้วย คำทำนายของภิกษุณีปายที่กล่าวถึงน้ำท่วมระบุไว้ว่า เรื่องน้ำน่าจะเป็นน้ำจากฝนและน้ำที่เก็บไม่ดีน้ำทะลักน้ำนองจะมาอีก ปัญหาเดิมๆ ครึ่งปีที่เหลือ ขอไม่ใช้คำว่าทำนาย สิ่งที่ท่านโยมยังบอกยังเตือนอยู่ ยังเป็นเรื่องของไฟที่เกี่ยวกับไฟปะทุ คำว่าไฟปะทุขอใช้เลยว่าระเบิด ยังมีอีก น้ำ จะไม่ใช่ แบบน้ำทะเลแต่จะเป็นน้ำสีเข้ม น้ำป่าน้ำเน่า น้ำนองมาแบบตั้งตัวไม่ทันเพราะฉะนั้น คนไทยเตรียมตัวไว้เลย สถานการณ์รอบโลก จะเป็นเรื่องของภูเขาไฟระเบิด ประเทศที่ น้ำ ไม่เคยท่วมนั้นก็จะท่วม ประเทศที่เป็นประเทศท่องเที่ยว ก็จะเที่ยวไม่ได้ ในการทำนายครั้งนั้นนอกจาก เรื่องน้ำท่วมยังได้เตือนภัยในเรื่องของไฟด้วยซึ่งก็ตรงกับเหตุการณ์ไฟไหม้ ที่เกิดขึ้น ที่มีการเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก คำทำนายอาจารย์โอเล่อีกเจ็ดเดือนจะเกิดธรณีพิบัติหลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส หลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึงสามคน พร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคม ก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นาน ก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง สวรรคตด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนก็จับตามองก็คือ อีกเจ็ดเดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่ากับสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้ที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีกสองคนที่จะจากไปจะเป็นใคร ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยครับ